ถ้าเล่นไปแรงกว่านี้ผมจะไม่ยกโทษให้แน่ แม่ฮะเปิดคอมให้หน่อย อ้าเร็วๆหน่อยสิฮะเท่ชะมัดเลยถ้าผมมีอัตลักษณ์แล้วก็ผมอยากจะเท่แบบนี้จังเลย
ฉันชื่ออุรารากะโอชาโกะตื่นเต้นจังเลยเนอะมาพยายามไปด้วยกันนะปลดปล่อยโทษทีนะแต่ว่าเดกุเนี่ย มันเหมือนคำว่าพยายามเข้าออกนะฉันชอบมากเลย
พวกเราผู้เข้าสอบต้องการจะได้รับการชี้นำจากผู้สั่งสอนที่ถูกต้องจากเหล่าฮีโร่ที่อยู่ที่นี่เอาเท้าลงจากโต๊ะเดี๋ยวนี้เลยฉันจบมาจากโรงเรียนเอกชนโซเมชื่ออีดะเทนยะต้องเลวให้สุดโต่งก้าวแรกของฮีโร่ ข้านี่ละ เลวหาที่เปรียบไม่ได้
ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่หรอกนะแต่ดูยังไงก็เป็นแค่พวกใช้อัตลักษณ์ตัวเองไม่เป็นชัดๆเลยนี่แต่ระวังดังเท้าจะหลุดจนสู้ไม่ไหวอย่าหาว่าไม่เตือนล่ะแต่ว่าฉันไม่อยากเป็นฮีโร่ถ้าทำได้ก็ไม่อยากทำอะไรโหดๆนัก
อาซุยซึยุจะเรียกซึยุจังก็ได้นะ เราเพิ่งจะรู้จักแล้วจะให้ไว้ใจกันได้ยังไงล่ะอีดะจัง ฉันเป็นคนที่คิดอะไรก็แค่พูดไปตามนั้น เรียกซึยุจังก็ได้ แต่บาคุโกจังอารมณ์ปี๊ดง่ายนี่นะ คงจะดับมากกว่าได้
ยินดีต้อนรับสู่ life ของฉัน Everybody say hey วีรบุรุษแท้จริงแม้โชคชะตาเลวร้ายแต่ก็จะก้าวข้ามไปสู่อีกฟากของขีดจำกัด Plus Ultra
ถ้าจะมัวจูจีกันก็ไสหัวไปที่อื่นไปทางโรงเรียนมีสิทธิ์จะทำอะไรกับนักเรียนก็ได้ยินดีต้อนรับที่นี่และแผนกฮีโร่ของโรงเรียน ยู เอ มิโดริยะอิซุคุพลังแบบนั้นของเธอเป็นฮีโร่ไม่ได้
เท่จังเลยนะ เท่สุดๆไปเลย game over แล้วอ่า
เอาละไม่เป็นไรแล้วหนุ่มน้องเพราะว่าฉันมาแล้วไง เท็กซัสสมั
อย่างแกนะไม่ใช่แค่อัตลักษณ์กากแต่ไร้อัตลักษณ์แบบนี้เนี่ยยังไม่น่าอยากจะเข้าเรียนที่เดียวกับฉันเนี่ยนะอย่างแกจะไปทำอะไรได้ฮะที่นี่มีแค่ฉันที่มีคุณสมบัติเข้า ยู เอ ได้ฉันจะต้องเหนือกว่าออไมและกลายเป็นสุดยอด top hero
จากนี้ไปผมน่ะ ไม่ใช่เดกุที่มาจากคำว่าไร้ค่าไร้ประโยชน์ผมคือ เดกุที่มาจากคำว่าพยายามตั้งหาก เย้ ออกไปให้ห่างจากออไม้นะ The Man